มีทางเข้าที่พักนะคะ Gajib มีที่จอดรถกว้างขวางเลยค่ะ ที่ Gajib จะมีร้านกาแฟด้วยนะคะ มีอาหารด้วยค่ะ ปีกไก่ Gajib นะคะ ทางเข้า คอฟฟี่ ร้านกาแฟ ด้านหน้าเป็นร้านกาแฟนะคะ และเช็คอินที่พักที่นี่ได้นะคะ ค่ะ เรามาชมห้องพักกันนะคะ นี่เป็นเตียงที่ในห้องพักนะคะ เป็นห้องขนาด ห้าสิบ ตารางเมตรนะคะ ภายในก็มีพื้นที่ใช้สอย มีห้องนอนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูห้องอื่นกันนะคะ เพราะจะมีห้องนั่งเล่นด้วยค่ะ แล้วก็มีระเบียงกว้างด้วย ค่ะ ตู้เสื้อผ้าก็จะเป็นแขวนโปร่งๆนะคะ แล้วก็จะมีกาแฟ กา กาน้ำให้นะคะ ก็ตู้เย็นนะคะ น้ำสองขวด เดินเข้ามาก็จะเป็นห้องนะคะ เป็นห้องน้ำถัดจากห้องน้ำก็จะเป็นห้องอาบน้ำค่ะ ถัดห้องอาบน้ำก็จะเป็น ตรงนี้ก็จะเป็นอ่างล้างหน้านะคะ มีอุปกรณ์ให้ มีอ่างล้างหน้ากระจก นะคะ ห้องน้ำกว้างขวางค่ะ มีห้องนั่งเล่นนะคะ ดูทีวีได้ค่ะ นอกจากนี้ก็จะมีห้องออกไปข้างนอกนะคะ เป็นชานนั่งเล่น ชมบรรยากาศสวนค่ะ ระเบียงกว้างนะคะ มีที่ล้างมือ อ่า แล้วก็มีเก้าอี้ ให้นั่ง อันนี้เป็นห้องที่ connection room นะคะ เราสามารถปิดได้ ค่ะ แล้วก็ หลังห้องก็เป็นบรรยากาศสวน มีต้นลิ้น ลิ้นจี่ ต้นมะพร้าว สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาชมบัว วิกตอเรีย กันนะคะ โอ้ เนี่ยกำลังบานค่ะ ดอกกำลังบานนะ โอ้ ตอนเช้าเราก็มารับประทานอาหารเช้ากันนะคะ ก็มีขนมไทยๆนะคะ จะมีน้ำผลไม้นะคะ ชานะคะ แล้วแต่ที่เราต้องการ อาหารเราก็สั่งล่วงหน้าได้นะคะ ว่าเราจะทานอะไร อันนี้เราสั่ง American breakfast นะคะ ส่วนขนมก็แล้วแต่เราจะเลือกนะคะ มีให้ให้ให้หยิบเองนะคะ อันนี้ก็เป็นเกี๊ยวน้ำนะคะ อยู่ในถาดหรือกระด้งสวยงามมากเลยค่ะ บรรยากาศแบบไทยๆนะคะที่นี่ ที่นี่เป็นที่พักสไตล์บรรยากาศสวนนะคะ ในอำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงคราม ใกล้ๆกับอัมพวานะคะ มีสวนบัววิกตอเรียหรือบัวกระด้งนะคะ สวยมากนะคะ มีออกดอกด้วยนะคะ สามารถมาพักได้นะคะ ใกล้ๆกรุงเทพนะคะ อย่าลืมติดตามชมตอนต่อไปกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ